เมนูต่อไปนะคะ ลาเต้ปั่นกันบ้างละค่ะ ก็กาแฟสองช็อตเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงน้ำกาแฟสามออนค่ะ ทำกัน สามออน ดูสายกาแฟ โอเค เลิศ พอเราดูสายกาแฟเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะ ทุกแก้วต้องดูให้ดีนะ ไม่ใช่เร็วไปช้าไปไม่อร่อยนะคะ ก็หวานปกติเหมือนเดิมค่ะ นมข้นจืดที่หนึ่งออนนะคะ หวานก่อนจืดก่อนได้หมดนะ อ่า นมข้นจืดหนึ่งออน เอาใส่ไปนี่นะคะ แล้วก็นมข้นหวานสองออน อันนี้หวานปกติหนึ่งออนนะคะ โกย นมสดนะคะ เราจะใส่สองออนค่ะ ลาเต้เราต้องการความนุ่มเนาะ ต้องนุ่มกว่าคาปูค่ะ น้ำกาแฟสามออนนะคะ มาเรียบร้อยเทใส่เลยค่ะ ตามด้วยผงปั่นหนึ่งช้อน น้ำแข็งหนึ่งแก้ว แล้วก็จัดการปั่นเลย เรียบร้อยค่ะ อ่ะ เทเลยค่ะ เหลือใช่ไหม ไม่ต้องห่วงค่ะ ปิดฝาก่อนเลยนะ ตอนนี้เรามีอาวุธพิเศษแล้วเห็นไหมนี่คิดค้นมาเรียบร้อยค่ะ อ่ะ เห็นไหมคะ เรามีอาวุธของเราเรียบร้อยนะคะ ไม่มีการเลอะเทอะจ้ะ ง่ายๆ เอากรวยมาตัดจุกเท่านั้นเอง คิดได้ อ่ะ โอเค ลาเต้ปั่นนะคะ